สวัสดีครับวันนี้วันนี้นะฮะมาอยู่กับชโยหรือว่าโยอีกครั้งแล้วนะครับซึ่งเมื่อครั้งก่อนผมทำคลิปอะไรนะต้นไม้พัฒฟัมบี้ใช่ไหมพอเราทำเสร็จเพราะว่าตอนผมทำอ่ะมันใกล้เป็นงานเทศกาลสงกรานต์ไงแต่ตอนเนี้ยเป็นงานเทศกาลสงกรานต์วันนี้วันที่วันที่อะไรนะวันนี้วันที่สิบสองที่สิบสามเมษายนนี่แหละซึ่งเป็นวันสงกรานต์ผมเลยไอ้นี่ไงสงกรานต์ตอนเนี้ยผมยังไม่เล่นเลยไงเลยมาเล่นเกมถ่ายลง YouTube ดีกว่าเดี๋ยววันอื่นนะผมก็ต้องเล่นสงกรานต์ไงวันนี้นะฮะเราจะมาเล่นเกม rov กันซึ่ง rov อ่ะมีกิจกรรมวันสงกรานต์กันไงงั้นเมื่อกี้ผมไปรับของมาเรามาเล่นกันเลยเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนผมงั้นมาเรามาเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าเพื่อไม่เสียเวลากันผมเล่นคนเดียวนะไม่เล่นกับใครดูฟรีมีตัวสกินอ่ะนี่ไงนี่ผมจะเป็นแบ็กแมนตัวนี้ไม่ได้ซื้อมานะครับตัวนี้เขาบอกให้เล่นฟรีเลยค่อยเล่นฟรีไหนดูฟรีงอยินดีต้อนรับอันนี้ได้เพิ่งจัดใหม่แน่นี่เราเอาโล่ก่อนเลยนี่ไงมาละเดี๋ยวผมก็จะมีเงินซื้อแบ็กแมนละรออีกสักอดทนอีกต่อไปก็โกเลมเติมเลือดก่อนอ่ะเออต้องดูแผนที่ด้วยมังกรก่อนดีกว่าซึ่งตอนผมเห็นคนอื่นเขาเล่นน่ะเขาจะไม่ค่อยตีมังกรกันน่ะคนที่ฟาร์มอ่ะจะมีบางคนนะที่ไม่ค่อยตีอ่ะเรียบร้อยอ่ะเอารองเท้าก่อนเพื่อ damage วิ่งไวเจอศัตรูแล้วโอ้ยเกือบตายจะไปนู่นละเฮ้ยเลนล่างเอ้ยเราอยู่เลนกลางก่อนดีกว่าอยู่เลนกลางก่อนเลนกลางก่อนคุณหนูเลเวลฟรีอยู่เอ้ยได้ไงเป็นคนเลเวลห้าแล้ว เลือดมาเยอะเลย งั้น ขอฟาร์มตัวนี้ก่อนเลยแล้วกัน จะฟูได้ไหมเนี่ยเลือดเยอะขนาดเนี้ย
Why don't you sing along, my friend? For it's our last refrain.
ฆ่าได้มั้งเนี่ย
Young, ever strong, ever brave. Memories like
เพื่อนตายหมดแล้ว
end, no, they don't fade away. So when I'm
เดี๋ยวรอพวกมันก่อน
gone,
งั้นรีบไปช่วยเพื่อน
close to the sun. Keep holding on,
โอ้ย คิวก๊อตหนีไปหนีไปไม่ใช่คิวก๊อตแก๊ส
close to the sun, close to the sun.
ไม่เป็นไรนะเพื่อน โจมตี
Close to the sun.
ไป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  รวมกลุ่มไว้ เฮ้ยจัดการตรงนู้นก่อน
Here's to the ones who let shine through the rain.
ตีป้อมเลยตีป้อมเลย
The ones who stood for something more. We won't forget your name.
ผมผมพุ่งไปตีเลย ป้อมแตกแล้ว
And all those midnight
เรียบร้อย
we'll take 'em to the
ชนะ ไหนใครได้อันดับหนึ่ง ผมว่าไม่ได้เป็นตัวหมัดไฟแน่ได้อันดับหนึ่งอะ ว่าผมว่า ต่อสู้แปดแล้วฆ่าได้เท่าไหร่ผมจำไม่ได้นะ เพราะเมื่อกี้ไม่ได้ดูข้างไม่ได้ดูช่วยไงเฮ้ยช่วย ดิ ไหนดูได้เท่าไหร่ อ๋อว่าแล้วว่าเขาต้องชนะ อ่ะกดไปเรื่อยเลย ผมฟื้นฟูพลังชีวิตมากสุด อ๋อ วันสงกรานต์เนาะ เราต้องลอง skin ใหม่ๆสักหน่อย ไหนมี skin อื่นไหม งั้นผมเปิดใช้ skin เลยแล้วกันนะดีไหม หรือว่าค่อยเปิดพรุ่งนี้ดี เจ็ดงั้นเราจบเพียงเท่านี้ก่อนดีกว่าเนาะงั้นเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่ะ พรุ่งนี้ผมไม่รู้ทำคลิปอะไรอีกนะ ถ้างั้น จบคลิปเลยแล้วกัน แต่พรุ่งนี้ไม่รู้ทำคลิปสงกรานต์อีกไหมงั้น ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืม ถ้าใครชอบอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe อย่าอย่าลืมกดติดตามช่องผมด้วยนะครับ ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรอ่ะ ก็พิมพ์มาบอกหรือว่าคอมเมนต์มาบอกก็ได้นะครับ หลังจากนี้ผมต้องขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ฟ้าใหม่แล้วละนะน้องสงกรานต์เราร้องทำนองเพลงโทนโยนเฮจ้าโทนป้าโทนโทนทั้งโย